ณัชชาการพิมพ์สุราษฎร์ธานีสวัสดีนะคะ วันนี้มาไขข้อสงสัยกับลูกค้าหลาย ๆ ท่านที่ถามเรามาว่าทำไมสีจาก งานที่ลูกค้าส่งมากับงานที่ทางร้านพิมพ์ทำไมสีจึงเพี้ยนไปจากปกติคะค่ะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักระบบสี 2 ระบบสีนะคะ ระบบสีที่ลูกค้าส่งมาให้ทางร้านจะเป็นระบบสี RGB ซึ่งเป็นระบบสีในโลกดิจิตอลจะเป็นสีที่แสดงผลในจอ มอนิเตอร์ จอโทรทัศน์ กล้องถ่ายรูปและมือถือ สีที่แสดงจะเป็นสีเขียว สีแดง และก็สีน้ำเงินนะคะ ส่วนระบบสีที่ทางร้านใช้พิมพ์จะเป็นสีระบบ CMYK ซึ่งสร้างมาเพื่องานพิมพ์ สีที่ได้จะเป็นสีฟ้า ม่วง แดงเข้ม สีเหลือง และสีดำ เป็นสีที่ใช้ในการพิมพ์และสื่อสิ่งพิมพ์โดยเฉพาะ มีลูกค้าถามว่าทำไมถึงไม่ใช้ระบบสี RGB ในการลงพิมพ์ค่ะ จะแจ้งอย่างนี้นะคะ โทนสี RGB แม้จะมีโทนสีที่ค่อนข้างเข้มทำให้การใช้สี RGB ที่มีโทนสีสว่างโทนสีอ่อนทำได้ยาก แต่ในขณะเดียวกันโทนสี CMYK อะค่ะ มีความสว่างกว่ามากทำให้การสร้างสีโทนสว่างสามารถทำได้ง่ายกว่า แม้ว่าระบบสี RGB จะสามารถแสดงเฉดสีได้กว้างกว่าระบบ CMYK ก็ตาม แต่เมื่อแสดงผลบนจอมือถือ แต่หากจะลงพิมพ์ระบบสีจะทำได้ไม่ดีเท่าระบบ CMYK ค่ะ ฉะนั้นสีที่ผิดเพี้ยนไปอะค่ะ เกิดจากการแปลงระบบ RGB มาเป็น CMYK ซึ่งให้สอดคล้องแล้วก็ใช้งานได้กับการลงพิมพ์งานซึ่งเป็นระบบ CMYK ฉะนั้นทางร้านเลยใช้ระบบ CMYK ในการ พิมพ์งานของลูกค้าจ้า